เราก็ต้องเอาเข็ม เจาะให้ลูกโป่งน้ำตรงนั้นอ่ะมันร่วงลงมา มีหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าสไลด์แฟบไข่ ขี้ สีน้ำเงินอ่ะจำได้ว่าคือขี้แต่ไม่รู้ว่าเบอร์ไหน เราต้องลุ้นอ่ะ
โอ้ยชัดเลยเฮีย มีเศษอยู่ด้วย
สวัสดีค่ะน้องๆ มาเจอกับพลอยอีกแล้วนะคะ ในช่อง PK Channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะพลอยมีเกมมาเล่นอีกแล้ว เออ ใครอยากรู้ไหมว่าเกมอะไร เกมของเราคือพลอยอ่ะจะให้จับฉลากลูกโป่งแต่ละลูกแต่ละลูกอ่ะแปะว่าหมายเลขไว้อยู่แล้ว แล้วเราก็ต้องจับเลขขึ้นมา พอจับเลขขึ้นมาเสร็จได้อันไหน เราก็ต้องเอาเข็ม เจาะให้ลูกโป่งน้ำตรงนั้นอ่ะมันร่วงลงมา มีหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น น้ำเปล่าสไลด์แฟบ เอ่อไข่ ขี้ แต่ใส่ขี้ไปหนึ่งลูกดูที่ว่าใครจะสวยไง
ได้จริง
อยากดูกันยัง ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กิ๊งกิ๊งให้เป็นกำลังใจของพลอยด้วยนะ นี่นะน้องๆ ก็จะมีหมายเลขแปะไว้ตามลูกโป่งแบบนี้ แต่พลอยจำไม่ได้แล้วว่าขี้อันไหน แต่มันจะมีแค่คนโดนแค่คนเดียว มันมีทั้งหมดสิบเจ็ด อุปกรณ์พร้อมแล้ว นี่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  มา
กำแบดีกว่า สามคน ตากล้องด้วย
มา
กำแบ กำแบ คนแรก
อ่ะ คนแรก
ให้ผมท้ายไป
มาเร็ว ห้ามดูห้ามดู แทนแทนเลขสอง เดี๋ยวถือให้ เจาะบนหัว ยืนให้ตรงหัว ถือเข็มตรงๆบนหัว เดี๋ยวนี่กระเตาะลงไปเอง หนึ่ง สอง แล้วกูเกี่ยวอะไร
มันคือกลิ่นแฟบเลยอะ ลูกเดียวก็เปียกแล้วอะ เราต้องเล่นกี่ลูกวะเนี่ย
จนกว่าจะหมด
โอ้โห
แบบว่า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 มันลื่นมันรื่นรื่นรื่นมา ได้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 พร้อมไหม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 พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง โอ้ยอย่าเพิ่งล้างดิเดี๋ยวก็เลอะอีก
จะให้มันโดนตาตลอดเหรอ
อ๋อล้างตาได้ แต่ล้างยายไม่ได้นะ โดนตาไม่ได้แต่โดนยายได้นะคะ เงียบ มาถึงผู้เข้าแข่งขันคนที่สองของเรานะครับ พร้อมปะ
ไม่พร้อมได้ไหม
ไม่ได้ ขอให้มึงโดนขี้ขอให้มึงโดนขี้
เราอะชอบแต่อย่างเงี้ย
ถ้าเกิดใครโดนจับขี้อ่ะจะได้จะได้รางวัลใหญ่นะ
ว้าว เป็นก้อนเลยนะ
สิบหกหกนะครับสิบหกเอ้ยใกล้หัวไว้ประมาณนี้ประมาณนี้เออ
หก โอ้ my god โอ้ยไม่เปียกว่ะ
ดี
ถึงตานางเอกของเรานะฮะ
ไม่จะเป็นนางร้าย สีเขียว
สิบสี่
สิบสี่สิบสี่
เบอร์สิบสี่เนี่ยเบอร์สี่นะ
ถือแน่นๆนะเว้ย
ยัง หนึ่ง สองสาม
มันคืออะไร
มันคือแป้งครับ
แล้วก็วนกลับมาที่พี่ไนท์นะฮะ ผู้ที่เปียกโชคไปหนึ่งคนนะฮะ เรามาดูกันนะครับผมรอบที่สองหมายเลขที่ได้คือคือคือ
ถือเข็มรอ หมายเลขสิบสามขี้หรือปัน <laughs> อ่ะ
โอเคหนึ่ง สองสาม Nope. หนึ่ง
นายถือเข็มดีๆดิ
สองสาม Oh my god
โอ้ยเราต้องขอบคุณคนนี้มากเลยนะครับที่เอาเบอร์เปียกๆออก
มันมันคืออะไร
ข้าม
คืออะไร ไหน อุ้ยมันไข่ น้องๆพี่ไนท์โดนไข่ไข่ขาวยังติดอยู่วะดู
นี่มันคือไข่ใช่ไหม
ใช่
อีเหม็นคาว
มาถึงคิวอโปนะคะ พร้อมไหม
ก็ต้องพร้อมละ
อ่ะ
รีบเล่นรีบเล่นกูหนาว ทำไมไม่เปียกกันบ้างเลยวะ
ว่าเปียกตอนนี้ละ
เบอร์สิบ
เออสิบ
เดี๋ยวไป เออ เออหนึ่งพร้อมนะ
ไม่พร้อม
พร้อมยัง
ไม่พร้อม
นับหนึ่งสามนะหนึ่ง
สาม
คืออะไร
คือจะบอกว่าไร้คราบมันมากตอนเนี้ย
เตอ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 
ยิ่งถูฟองยิ่งขึ้น
มันคืออะไรครับ
ต่อไปในหน้ากูไม่มันละ
เออใช้สไลด์
โอเคเรามาถึงกับคนที่สามรอบที่สองนะครับผม เริ่มได้
มา ตัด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 
เลขที่ออก
แปด
อ้าวเบอร์แปด
เบอร์แปดคือขี้
ใช่เปล่า
ถ้าสีน้ำเงินอะ
หาก้อนหาก้อนหาก้อน
เจอแล้ว <laughs> ไม่ต้องดูไม่ต้องดูไม่ต้องดู
ยทุกคน
ดูไม่ได้
เฮ้ยเร็ว
หนึ่ง
เอาเลย
สาม เดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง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 เออ
เอ้ยถือเข็มอะไรอ่ะถือเข็ม
เข็มไปไหนแล้วอ่ะ
อะไร
เข็มไปไหนแล้ว
นั่นไงเจอแล้ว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 
นี่ไง พี่พลอยของเราทำเข็มหายนะครับน้องๆแค่ถือเข็มกูยัง นะ อ่ะหนึ่งเอ้ยหนาวหนึ่งสอง
เออ
ไหนดมกลิ่นดิ
น้ำเปล่า
ใช่เหรอ
ต่อไปตาพี่ไนท์ครับหนาวมากคนที่หนึ่งรอบสามนะครับ
อยากกินไข่ครับ
เอาเลย
ได้เบอร์
เลขที่ออก สิบเอ็ด
สีน้ำเงินน่ะจำได้ว่าคือขี้แต่ไม่รู้ว่าเบอร์ไหน
เดี๋ยวไป
จอ ดู
เดี๋ยวไป
ดูดิมีก้อนนะ
เฮ้ย
เร็ว
เร็ว
เอาดีๆ
เออ โอเค
ขอเป็นผู้โชคดีได้ไหม
อันหนึ่งสามนะ
หนึ่ง
สามสาม
เดี๋ยวบอกหนึ่งถึงสาม
อุ้ย เฮ้ย นี่มันหอมอ่ะ
เฮ้ยหอมมาก
อ๋อน้ำยาพนม เช็คของครับเช็คของ ไม่รู้ว่ะดูไม่รู้เรื่องเลยว่ะ โคตรต้องสุ่มอะครับ ยังไงก็ต้องสุ่มอะครับ
ไม่รอดแน่กู ไม่ต้องใส่หรอกโถต่อที่เข้าตาฉันก็ไม่กลัวฉันก็ไม่กลัว แมวขี้
เบอร์เก้า
โอ้
โอ้โห
โอ้ สีน้ำเงินอีกแล้วอ่ะ
เสียงมันต้องลุ้นอะว่าอันไหน
ทำไมสีน้ำเงินมันมาจากคุณเนี่ย
เราต้องลุ้นอะ
โอ้ยชัดเลย มีเศษอยู่ด้วย
<laughs> เอาเกมก็คือเกมครับอาจจะไม่ใช่ก็ได้
โอ้โห
อ่ะ
หยิบเองนะครับ
ไข่เน่า
ไม่ใช่ไข่เน่า
ไข่เน่าผสมขี้ อ่ะ
เฮ้ยมีเก็บคองเขาด้วยเหรอ
เดี๋ยวอย่าเก็บคอเขาดิทำหน้าตรงๆธรรมดา
เอาถ่ายถ่ายตรงตรงถ่ายตรง
อ่า
พร้อม สิบ
ใช่หรือเปล่า
โอ้โหกินอย่างชัด
<laughs> จริงเหรอ ขี้เหรอ
กินแบบ
นี่ไงขี้ น้องครับโปโดนขี้จริงๆครับ
โดนทำโทษด้วยครับ แล้ววันนี้ก็ได้ผู้ชนะแล้วดีกว่า
มาเข้าสู่บทลงโทษเลยนะคะพี่ไนท์ไปอุปกรณ์ลงโทษของเรามา
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวเรามี
โดนแค่นี้ไม่ไม่พอกันนะ
ยัง
อันนี้คือแจ็คพอตใช่ไหม
ใช่ นี่นะคะอุปกรณ์ลงโทษคนละห้าใบพลอยกับพี่ไนท์
Okay.
ไข่ ไข่ไข่ปลา
กูได้หมดอ่ะ
อุ้ยตรงนี้ก็มี
โอ๊ย
อุ้ย
มันไม่แตกไอ้ วิเจ็บอ่ะ
แล้วนี่ก็คือผู้โชคดีของเราในวันนี้แล้วก็โชคร้ายปะวะ
โชคร้ายซ้ำซ้อนเลยวะอ้าว
แตก แตกเฉย งงเลยครับมา หันหลัง
หัวหลังเลยเหรอ
เออ
ให้แตกนะ
เออ
มันเจ็บไอ้ มันเจ็บมานี่นี่ทำให้ดูดิเวลาแตกนะทำนี้ดูนะ นี่นะ นี่นะเราไปแตกปากอย่างนี้
ยังเจ็บอ่ะ เจอถลอกแน่เลย
โอเคปลาได้ยังให้แตกอย่างนี้นะใช่ป่ะ ถ้าปลาไม่แตกมันจะเจ็บ
เจ็บเมื่อกี้ก็เจ็บ
คือถ้าเกิดไม่แตกอ่ะมันแนบเนื้อแล้วมันแบบได้
งั้นเงยหัว
ปลาให้เป็นปลาให้เป็น
เงยก้มหัว
เฮ้ยหันหันหน้าไปแบบว่า
แตก
แต่ข้างล่างไอ้ฉันไม่แตกหัวกู
อย่ามือนี่ดิ
เอามึงกินได้หัวกูเหรอ
อยู่เฉย
เอ้ยตอนมึงเอามาไม่ใช่ลูกใหญ่อย่างนี้นี่
เร็วสองลูกแล้ว
เหี้ยแค่พูด
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา Nope.
บอกการไอ้เหี้ยเสื้อผ้ากูไม่ต้องซักแล้วจริงเดี๋ยวเราเอาถอดมาขยี้เลย
Nope. Nope. Nope.
มึงโกรธอะไรกูมันเนี่ย เอ้ย
Nope.
แตกยัง
แตกแตกตรงนู้นหมดเลย Oh my god
และเกมวันนี้นะคะก็จบแล้วเดี๋ยวพาไปเอาของรางวัลมาให้ก่อน
มีรางวัลให้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ชนะของเราในวันนี้
ต้องดูก่อนว่าของรางวัลมันคือคืออะไร
นี่
มึง มึงชอบกระบองเพชรใช่ไหม
ใช่ช่างกองเพชร
เราจะมอบของรางวัลกันแล้วนะครับ
กูซื้อต้นที่แพงที่สุด
เฮ้ยถามจริง
ไอ้เต้นเหมือนกัน
ไอโจ
เฮ้ย
เกมวันนี้นะคะก็จบแล้วมึงอย่าเพิ่งพูดดิค่ะมา มึงจะเอาใช่ไหม
ไปเอาไปคุยไป สำหรับคลิปนี้ก็จบกับเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งให้เราด้วยนะครับผม ไป ลาไปด้วยเจ้ากระบองเพชรของเรามันชิ้นใหญ่